แม่ แม่ ผมอยากกินแกงนะ แกง 1 2 3 อะ
แกงอะไรวะ 1 2 3
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เอาคิดเอา แกงอะไร
ได้เลย เดี๋ยวแม่จัดให้
เดี๋ยว แกรู้ไงแกงอะไร
แกงเลียง
โอ้ย
แหม กะข้าก็ไม่ใช่โบราณลักแหม พริกไทย พริกแห้ง กุ้งแห้งที่แช่น้ำไว้แล้ว กะปิ หั่นบวบ หั่นแฟง หั่นฟักทอง ใส่กะทิ น้ำเปล่า ใส่พริกแกงที่โขลกไว้ ใส่ฟักทอง เกลือ ใส่แฟง ใส่กุ้ง ใส่บวบ ผงนัว เห็ด น้ำปลา ใบแมงลัก เรียบร้อย ตักใส่จาน
แม่ ไหนแกง 1 2 3 ผมอะ
นี่
แกง 1 2 3 โทษทีนะ กินกุ้งไม่ได้
คนอื่นเขามีกิน
กินผักแล้วกัน
เออ กินผักไปเถอะ
จะบอกให้ว่าแม่ยายทำแกงเลียงอร่อยที่สุด ให้เท่าไหร่เนี่ย ให้เท่าไหร่
ถามอีกแกให้เท่าไหร่อ่ะ เองก็ต้องให้ข้าเท่าไหร่
คิดเป็นเรื่องเงินเรื่องทอง ถามว่าให้เท่าไหร่ 10 เต็ม 10 เนี่ย เออ คิดเป็นเรื่องเงินเรื่องทอง ไปคุยเรื่องอื่น
เองก็ต้องให้ข้า ข้าเป็นคนทำ เออ ให้เท่าไหร่ 7 8 9 อะไรก็ว่ามา
1%
จะอดแดกก็เพราะอย่างนี้เนี่ย จะอดแดกก็เพราะอย่างนี้แหละ